สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ซื้อ
เนี่ย
ซองสุ่มอีกแล้ว
ไม่มีแล้ว
มีแล้ว
มันรุด
รุด
บอก
ถึงแก้วถึงจานถึงแก้วสองสามใบ
อันแรก แกะอันนี้ก่อน
นี่ แตกหมดเลย เออเรื่องของคนเดียวเนี่ย
พวกกระดุ้งกระเด็นนางสารก็
เมื่อวานเนี่ย
มันนักเข้าจ๋า นักเข้าใส่บาตรใส่เข้าจ๋านัก
อะไรอ่ะ ฮะ อ๋อ
แสบลอยบัดเลย
ขี่รถมอเตอร์ไซค์เพื่อ
ฮ่าฮ่า
อันนี้ก็จะเป็น
เออ
ยางลบ
อืมจะโดนแล้วสิ
ตัวเอ
ใส่อยู่ เหมือนน้ำใส่เตียง
เพื่อ ใช่
อืม
เออ
อันต่อไป
แม่น
ถ้าวันนี้วันศีลก็ใส่อยู่ไอ้เนี่ย
อุ้ยได้สองอัน อ๋อได้เอเหมือนกัน ต่อไป อันนี
ใส่ถุง้นักวะ
อะไรไม่รู้อะแต่มันเป็นแบบนี้นะทุกคน มันเป็นแบบเหลี่ยมๆยางลบแน่
อืม บางวันก็ลืมเขาบางวันก็ไปกำน้า
แน่นอนแน่
ก็ว่าไงหูว่าเป็นอะไรยัง
ไป
อยู่ในพระนะ ดูยังว่ามียังแรงในในในตัวพระ แกบโค้ง
เขาเขาแก้ไป
แกบโค้ง
ฮะ อะไรอ่ะ
เออเป็นอย่างว่า
ลูกโป่งอีกแล้วมั้ง
ถ้าหินมด ถ้าหินมดมันก็จะนัก
ไม่ก็
โอเค อืม
ต่อไปอะไรอ่ะ
อืม
อะไร
อืม
หา
พอกล้องมันเนาะ
อืมโอ้ โอ้ใหญ่วันนั้นนะ
อืม
สีแดง จะผูกจะแพงเอาแดงไว้ก่อน
อ่ะ
อืม
ไปอันนี้ดีกว่า
เออ
เป็นแบบแผ่นๆอะไรไม่รู้
โอ้เป็นสัตว์เป็นส่วนดีของเฮ้ย
ก็น่าจะมียางลบ
สิ ดอก
อ้าวอันนี้อีกแล้ว
กา กาแฟดำชื่อไหน
เอ้ยซ้ำทุกคนซ้ำกับ
บ้านเขาอ่ะ กาแฟดำ
มันก็สั่ง
คลิปก่อนนะ
เออเออกาแฟ
มันเป็นคลิปอ่ะ
เนี่ยซ้ำ
โอปลาถ้าพอปกติน้ำหอนเนาะ
ซ้ำกับคลิปก่อน
อืม
แต่ก็ไม่เป็นไร
เออเอากา
น่ารัก
เอา
อาจจะเสียงดังนิดนึงนะแม่โทรมา
เออ ไปทำบุญไปนาได้ไปให้เลย อืม
เรื่องนี้เหมือนเป็นผ้าผ้านะทุกคน
กาแฟดำมันบอกชื่อร้านไหน
แกะตรงไหนอ่ะ ไม่มีที่แกะช่วยด้วย
บอกว่าบ้านบ้านเขาให้นา
โอ้ออกแล้วออกแล้ว
เออ
หา หา
บ้านอย่างนี้กับผมนี้
หัว
ไปถามแล้วไปถามแล้วผมนี้
เหมือนเล่นมาแล้วอะ ดูดิ
อืม
มีอันนี้ด้วย อ๋
ย่านั่งย่า
โอ้ยแกนั้น
อ ช่วยด้วย
พักกระถินน่ะ
ป้าดไปดู
ป้า โท
แก
แกเบิด ดำปึ๊ด
แม่แกไป
เนี่ยมัน เหมือนเล่นมาแล้วอะ อันนี้อะไร
สอนแล้ว
โอ้ my god
อืม
สอนแล้ววะเนี่ย เดือปงไหม
อย่าง อย่าง
ลูกใครลูกใคร ลูกใครลูกใคร
อย่าง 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 อย่าง
อืม
อย่าง อย่าง อย่างเยอะมาก มากเลย
เอ้ไอ้นี่ต้นยังไง
อื
เอา
ม อุ๊ยอันนี้แบบว่า
เดี๋ยวนะ
เออเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนชื่อ ร้านต้นมะขาม
อ๋อ ร้านต้นมะขามคะ
ไปค่ะ จบการรีวิว แค่นี้
เปิ้นปันบ่แม่นแท้
สี่ซอง สี่ซอง
เปิ้นปันเปิ้นปันเปิ้นมะขาม
แล้วก็
ร้านเปิ้นปะเปิ้นมะขาม
เออ
น้องหมา
เอออ๋อ
ลองมาประกอบอันนี้กัน
ก็ท่านี้แปลกมือ เปิ้นมะขาม
หมอจะว่าต้นมะขาม เปิ้นต้นมะขาม
เปิ้นต้นมะขาม
เปิ้นเปิ้นต้นต้นมะขาม
อ่า แกะออกมาได้แล้ว ต่อไปก็แกะอันสีฟ้าออกมา อะไรไม่รู้นะทุกคน
<laughs>
ใส่ไงเนี่ย ฮะ ยืนบนรถมอไซค์เลยอ่ะ โอ้ตึงเกิน ตึงเกิน มีอะไรอ่ะ อะไรเนี่ย อะไรกันครับเนี่ย เล่นไม่เป็นเลย เจ๊ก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  ขึ้นรถดีกว่า ยืนบนรถไปเลย อุ๊ เดี๋ยวนะ นี่ อ๋อ อุ๊ยตลก โอเค จบการรีวิว บ๊ายบาย